นิดนึงค่ะเห็นน้องแสนดีมาเดินแบบด้วย
นางแบบ ก็บอกกับเขา แต่คือ คือจริง ๆ อะเขายังเด็กอยู่ ใช่เปล่าคะ แล้วก็ เอ่อ พ่อแม่เนี่ยแหละ โอ คือโอ๋เนี่ย เอ่อ อยากให้เขาได้มีรูปเก็บไว้ แล้วอยากจะลองดู จริง ๆ เขาก็เด็กอะนะคะ ก็ยังบอก หยอก บอกผู้จัดงานเลยว่า เออ น้องเด็กเกินไปหรือเปล่า อะไรเงี้ย กลัว กลัวจะวุ่นวาย แล้วก็จะไม่ได้อะไร อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบังคับเขาไม่ได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อม คือ คือแบบ แค่ แค่บอกว่าให้มองดาว เอ่อ <chuckles> คนที่เป็น organize เขาก็ดีนะ บอก อะ มองดาว นางก็เหยียบดาว เหยียบดาว เออ ก็ ก็ผ่านไปได้อะค่ะ แม่เนี่ยตื่นเต้นมากเลยอะ กลัวว่าจะแบบ กลัว กลัวเขาจะทำได้ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี่ขวบแล้วคะพี่โอ๋ตอนนี้
สองขวบเจ็ดอะค่ะ ประมาณนี้อืม
ใกล้จะเข้าโรงเรียนหรือยังดู
เข้าเนิร์สเซอรีแล้วค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างซนกำลังซนเลยไหมคะ
ใช่ กำลังซน แล้วเขาก็ ก็เริ่มมีความต้องการของเขาอะเนาะ อยากทำนู่น หรือว่าจะไม่ทำ อย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เลย คือกลัวมากเลยว่าพอถึงเวลาแล้วไม่เนี่ย โอ้โฮ แม่ก็ไม่รู้จะ จะทำยังไง แต่โชคดี ก วันนี้นี่คือ โอ้โฮ <chuckles> บนบานศาลกล่าวนี่ผ่านไปได้ด้วยดี ค่ะ
ค่ะเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากคะคุณ
แสนดีเลี้ยงง่ายนะคะ เป็นเด็กที่แบบ อื้อฮือ ก บอกเกิดมาเพื่อ เพื่อโอ๋เลยอะ ก็คือเลี้ยงง่าย แล้วก็ ก็ยังมีการเชื่อฟังอะนะคะ ถึงแม้จะ
ค่ะ
ถึงผ่าน สอง ขวบไปแล้วอะไร ที่เขาบอกจะเฮี้ยวหน่อย ก็ยัง ยังพอเอาอยู่
ค่ะสำหรับ
จะเข้าโรงเรียนแล้วมีเป็นห่วงอะไรบ้างไหมคะพี่
เป็นห่วงอย่างเดียวเลย คือเขา เขาตัวเล็ก คือสูงอะสูงนะคะ แต่ตัวเล็กกลัวเขา วันนั้น เอ่อ จะแกล้งเพื่อน ผลักออกไปเพื่อนอยู่ที่เดิมนะ แต่ตัวเขาอะปลิวไปเลย ก็คือห่วงเขาตัวเล็กว่าจะ เอ่อ คือ คือแค่เป็นห่วงว่า อาจจะตกเติก อะไรอย่างเงี้ย คือห่วงแค่นั้นเองค่ะ
มีงานหน้าไหมคะพี่ เห็นงานนี้แล้วงานหน้าต่อไหมคะ
เออเออ <chuckles> อันนี้ต้องขอพ่อแล้วค่ะ คือ คืออยากนะคะ ก็ชอบให้เขามาเจอคน หรือว่าแบบมา มามีสังคม แต่พ่อเขาก็มีความคิดของเขาอะค่ะว่าอาจจะเด็กไป คือถ้าถึงเวลาแล้วเขาชอบ แล้วเขาบอกว่าเขาอยากทำ อย่างเงี้ย โอเค อาจจะให้ แต่ตอนนี้เหมือนเราเป็นคนเลือกให้เขา โอ๋ก็เลยบอกว่า เออ อย่างงั้นโอ๋ขอดูงานนี้ก่อน ถ้าพ่อเขาอนุมัติงานหน้าก็อาจจะมี <chuckles>
แสดงว่าคุณพ่อค่อนข้างห่วงเหมือน
งานติดต่อ
พ่อก็ห่วง
กัน
พ่อก็ห่วง เขากลัวว่าแม่จะลากลูกมาทรมาน <chuckles> คือลากลูกมาทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพี่โอ๋ก็ support ลูกในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ๆโอ๋ก็ไม่ได้ support ว่า ว่าเขาจะชอบ คือโอ๋ support เรื่องการ สิ่งที่ลูกรักมากกว่า คือ แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่า เออ มันเป็น มันเป็นโอกาสของเรา คือเรามาเป็นพิธีกร แล้วเขาก็ เขาก็เชิญอะนะคะว่า เออ อยากจะได้แสนดีมาเดินด้วย อะไรอย่างเงี้ย โอ๋ก็เลยเหมือนแบบ สองจิตสองใจเลย เพราะ เพราะว่าก็ห่วงเหมือนกันไง เวลาขึ้นเป็นพิธีกรแล้วห่วงว่าลูกจะเดินได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย ว มันก็เลยเหมือนเราตื่นเต้นไปด้วยเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ แต่ก็ถึงบอกว่าถ้า ถ้างานหน้าต้องถามพ่อเลยแหละอืม
ค่ะถามถึงสุขภาพพี่โอ๋บ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดี ดีขึ้นนะคะ สุขภาพก็อย่างที่เห็น คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้คือใช้ชีวิตปกติไม่ได้เลย พอ
เมตามไลน์
หลังจากผ่าตัดมานี่คือ คือทุกอย่างโอเคแล้ว อืม
ต้องมีอะไรที่คุณหมอแบบให้ระวังอะไรบ้าง
คือโอ๋แทบจะไม่ได้พบคุณหมอเลย เลยอะนะคะ เอ่อ ก็มีโอ๋กินยาบ้าง ก็ ก็คือยังกินยาอยู่เวลาที่มาทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าแทบจะไม่ได้ทำ ก็คือทานน้อยเลย
ชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปไหมคะพี่โอ๋คะตอนนี้
เอฟบี
ตอนมีลูกใช่ไหม เปลี่ยนไปแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <chuckles> คือนอนเร็วขึ้น สองทุ่ม สามทุ่ม ต้องหลับแล้ว ตื่นก็จะตื่นเร็วขึ้น
ค่ะ
ก็จะ ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องเวลา รับงานก็ ก็จะเป็นงานที่มัน มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็จะเป็นงานครอบครัว งานอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น มันก็เวลาก็ต้องไปอิงอยู่กับเขามากขึ้น ทุกอย่างเปลี่ยนนะคะ
เรื่องเรื่องว่า
พี่โอคะตอนนี้เหมือนแบบน้องเขาก็เป็นขวัญใจของทุกคนไปแล้วเหมือนทุกคนก็แบบชมว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ โอ้ มีความสุขนะที่ว เดี๋ยวนี้คือไม่ได้ถ่ายรูปแม่แล้วนะ เขาก็จะ คุณโอ๋คะ ขออนุญาตถ่ายรูปลูก ก็ดูตามไอจี ดูตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ ที่คนก็เห็นว่าเขาน่ารักเหมือนกับเรา เราก็นึกว่าเราเห่อลูก เรา <chuckles> ใช่ เราก็จะแบบว่า เออ นึกว่าเห่อกันอยู่ในบ้านน่ะ อุ๊ย น่ารักอย่างงู้นอย่างงี้ พอออกมา โอ้โฮ ทำไมเด็ก ๆ คนอื่นเขาน่ารักมากเลยกว่าเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ดีขอบคุณมากเลยที่แบบชอบน้อง อะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนแฟนคลับก็เหมือนแบบโอดอยากให้พี่โอมีแบบน้องอีกสักคนนึงเหมือนมาเป็นเพื่อนน้องอะไร
เออ อันเนี้ยโอ๋ขอ โอ๋ขอ keep ดูก่อนนะคะ แต่ว่าแต่ว่าถ้าทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หมายถึงว่าถ้า ถ้าเป็น <tsk> เอ่อ ทำกิฟต์อะไรอย่างเงี้ย โอ๋ยังไม่ได้คิด แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิด เอ่อ ถ้าธรรมชาติอย่างเงี้ย ภายใน สอง ปีถ้าไม่มีแล้ว คือคงไม่มีแล้ว เพราะว่า เพราะว่าแก่แล้วล่ะ
แต่เรื่องสุขภาพก็ไม่มีผลกระทบกับการมีน้องคนต่อไปใช่ไหม
จริง ๆก็มีนะ โอ๋ว่าก็มี คือถ้าถามอะโอ๋ก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าโรคโอ๋มันก็ไม่รู้ว่า ว่า เอ่อ ตอนที่โอ๋ท้องแสนดีอะ เขาก็บอก in case คือโอ๋ต้องนอนเฉย ๆ เลย ทุก แต่ทุกอย่างอะมันก็ผ่านมาได้ด้วย ด้วย ด้วยปาฏิหาริย์น่ะ โอ๋ก็คิดว่าถ้ามีลูกอีกคนหนึ่งโอ๋ไม่อยาก ไม่อยาก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ บังคับขืนใจว่าเราจะต้องมี คือถ้ามีธรรมชาติเนี่ย โอ๋ยินดีเลย
อืมแล้วทางผู้ใหญ่มีเรียกร้องมาไหมที่แบบเราต้อง
ก็ ก็ เลย ก็มีนะคะ ก็อยากได้ทุกคนแหละ ก็อยากได้หลาน เพราะตอนนี้แสนดีเป็นเด็กเล็กคนเดียวในบ้านน่ะ ก็อยากจะมี มี มีหลานเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ผลักดันเรามาก ก็รู้เรื่องสุขภาพ
ลืม